สวัสดีค่ะ ส่งร้านยา ตัวนี้ อะไรนะ มีสองตัวแหละ แต่อีกตัวหนึ่งเสร็จแล้ว นี่นะคะ เป็นเซรั่มผมนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็คุยกันไปด้วย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หาถุงมือไม่รู้ถุงมือเอาไว้ไหนแป๊บนึงนะคะทุกคนเอาถุงมือเมื่อกี้นี้เอาไว้สักครู่นะคะ ขอบคุณขอบคุณยินดีต้อนรับ พี่ว่าน้องต้นหลิว สวัสดีน้องต้นหลิวจ้า หนาวไหมไม่หนาว ไม่หนาวแล้วทำงาน <laughs> ทำงานแต่เช้า ไม่หนาวเท่าไหร่ ไม่หนาวแล้วบ้านพี่วีโอไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ ส่งร้านยานะคะ วันนี้ร้านยาเขาเร่งไง น้องต้นหลิวบอกว่าหนาวไหมหนาวไหม ขอบคุณน้องต้นหลิวนะจ๊ะเดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งงานเร่ง ขอบคุณขอบคุณ กาแฟก็ยังไม่ได้กิน คือแบบว่าเขาจะเอาแบบแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะไม่มีเวลาแบบยุ่งอะนะคือ <laughs> ทำอะไรนะ <laughs> ทำคลิปยังไม่มีเวลาเลยอะใส่ถุงมือก่อนนะคะ ตอนวันนี้เราก็ตัวนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับน้องต้นหลิวแล้วก็ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเล็บทุกไลค์คุยกันด้วยทำงานด้วย เดี๋ยวจะมีน้องมาแพ็คงาน เดี๋ยวตอนนี้ก็เอาของให้ก่อนนะคะน้องต้นหลิวจิ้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 วหนาวหนาวเหรอบ้านน้องต้นหลิวอ่ะน่าจะหนาวนะพี่วีโอไปชมคลิปให้อ่ะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอ่ะ <laughs> อันนี้เราปิดขวด ปิดขวดนี่ขวดนะคะ ปิดขวดเขาก่อนเยอะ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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์แม่น้องเล่แม่น้องเล่สวัสดีจ้า ส่งงานส่งงานร้านยา นี่นะคะ ไม่ได้ปักไอ้นี่เลย ร้านยา เซรั่มบำรุงผมนะคะ ใครผมร่วงเงี้ย ตอนเนี้ยก็คือ ขายดีเนาะ <laughs> ส่งประเทศลาวก็ขายดี <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ยงานเยอะจริงๆนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ติดอะไรสติกเกอร์นะคะ พอติดสติกเกอร์แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็นสินค้า OTOP 5 ดาว แล้วก็ได้รางวัลด้วยนะคะ ทุกคนตัวนี้ได้รางวัลเยอะนะคะ ของเราได้มาตรฐาน โรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน โรงงานเล็กๆโรงงานเล็กๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ใหญ่โตอะไร <laughs> ไม่ใหญ่โตอะไรนะคะทำ แต่ไม่ถือว่าทำมา10 กว่าปีแล้วนะคะ สาววีโอก็ทำมา10 กว่าปีแล้วนะ ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร เพราะว่าสถานที่ผลิตมันถ้าเราไม่ต้องทำใหญ่นะคะไม่ต้องทำใหญ่แต่ให้ได้มาตรฐานเนาะนะคะ ทุกคน ก็คือ ทำมีมาตรฐาน พอเราได้มาตรฐานปุ๊บเราก็นะคะ เอานะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีเน็ตโอ้เน็ตไม่ค่อยเยอะ ขอบคุณนะคะจอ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 ขอบคุณแม่น้องเลนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจก็วันนี้มาแต่เช้ารีบมานะคะ รีบมานิดนึงนะคะ เพราะว่า เขาจะเอาของนะคะ ก็เลยรีบนะคะ สาววีโอเป็นแบบนี้แหละทุกคนก็คือ ชีวิตของการทำงานนี่ก็คือ เราจะผลิตเนาะเป็นผู้ผลิตนะคะแล้วก็ พอผลิตปุ๊บนะคะเราก็ส่ง ออกนะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี้ยสมัยก่อนอันนี้คือเล่าให้ฟังเนาะคือเล่าประสบการณ์ประมาณนั้นนะคะ ขออนุญาตแชร์ <laughs> ประสบการณ์นะคะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะทุกคนมันไม่มีอะไรที่โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะคะสาววีโอก็จริงๆแล้วอะควักตัง ตอนแรกเลยเนาะเราก็เป็นสินค้าธรรมดาทำเล่นๆนะสาววีโอเป็นสาวโรงงานนะคะ ตอนแรกๆเลยอะ ก็คือเป็นสาวโรงงาน พอเป็นสาวโรงงานปุ๊บนะคะ เราก็ มีความฝันเป็นของตัวเอง อันนี้คือเรื่องจริงนะ <laughs> มีความฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เมื่อก่อนนี้อยู่จังหวัดโคราชเนาะบ้านเกิดสาววีโอนะก็คืออยู่โคราชนะคะ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะเราก็พยายามที่จะคิดหาเอ๊ะเราจะทำยังไงนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะมีความคิดตั้งแต่ อายุ 21 ปีนะคะ มีความคิดตั้งแต่อายุ 21 ปีวันนี้ <laughs> ไม่รู้จะคุยอะไรถ้าเข้าสวนก็ไม่ได้เข้าเด้อนะคะ เข้าสวนก็ไม่ได้เข้าพอดี <laughs> พอดีงานเร่งนะคะ พอละเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะอะไรประมาณนั้นก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นจริงแล้วครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยยากจนด้วยนะทุกคน แต่ทำไมถึงเล่าล่ะทำไมถึงออกมาล่ะ ก็คืออยากจะให้ เนี่ย อยากจะให้แนวคิดหรืออยากจะให้ประสบการณ์ของเราเนี้ยไปเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยยากจนนะคะคือจะบอกว่าคือชีวิตจริงของสาววีโอนี่ก็จนจนจะบอกว่าไข่ใบหนึ่งกิน2คนนะทุกคนนะคะความยากจนนั้นน่ะมันทำให้เราเนี่ยคือปรับตัวได้เอาจริงๆนะความยากจนหรือความลำบากที่เราเคยเป็นมามันทำให้เราเนี่ย ปรับตัวเองได้หรือว่าอยู่ได้นะคะเอาจริงๆว่าเราวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินสัก มีเงินอยู่แค่100นะคะ สมมติว่าเรามีเงินอยู่100เราก็จะอยู่ได้หลายวันถ้าเกิดว่าเราผ่านความยากจนนั้นมาคือเมื่อก่อนสมัยก่อนเมื่อตอนเป็นเด็กสมัยเป็นเด็กเนี้ยไข่ใบหนึ่งอ่ะกิน2คน แต่พอเราโตขึ้นมาหรือมีครอบครัวหรือทำธุรกิจมามันทำให้เรามีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะภูมิคุ้มกัน อันเนี้ยนะคะพอความยากจนนั้นที่เรามีเราดันตัวเองให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจทุกคนอันเนี้ยคือมันคือแบบสาววีโอก็มาจากคนยากจนเริ่มต้นจากเงิน500บาทแปลงมาเรื่อยๆจาก500บาทเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน จริงๆแล้วหมดไปกับ ธุรกิจของการทำธุรกิจนะมันไม่ได้ง่ายๆหรอกหมดตังไปทีนึงเป็นแบบหลายๆล้านนะทุกคนจริงๆนะคะแต่ว่าสาววีโอก็คือแบบว่า เปลี่ยนคือพยายามที่จะแบบทำอะไรเขาเรียกว่า เอาเงินจากที่เราขายได้นะคะ จากการที่เราไปจ้างเด็กนะคะ present สินค้าในห้างสรรพสินค้าตอนแรกก่อนที่จะโด่งดังเป็นที่รู้จักนะคะจาก EVO Madrid ที่จะแบบทุกหลายๆคนรู้จักเนี่ยก็ไม่ได้ว่าง่ายๆเลยนะคะก็ต้อง หมดเงิน จ่ายเงินเป็นล้าน เข้าอะไรนะคะทุกคนเข้าห้างสรรพสินค้า นะคะตอนแรกๆเลยอ่ะสาววีโอก็คือไปจองเนาะไปจองบูธเล็กๆนะคะอยู่ในห้างเซ็นทรัล หลายๆคนถ้าอยู่ชลบุรีเนาะก็จะรู้จักนะคะ ไปจอง ห้องเล็กๆร้านเล็กๆนะคะอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะทีเนี้ยการที่เรา ไปจองนี่ก็คือต้องเอาเงินไปจองแหละนะทุกคนมันทั้งอะไรนะเราพยายามเก็บเงินจากร้านค้าเนี่ยไปเข้าห้างสรรพสินค้าต้องมัดจำก่อนก็หลายหมื่นนะทุกคนนะคะ <laughs> พี่รัตสวัสดีค่ะบ่นอะไรแต่เช้า <laughs> คุณหมอ <laughs> สวัสดีพี่รัตกำลังคุยไม่รู้จะคุยอะไรไงรีบงานส่งของตอนเช้านะคะวันนี้ไลฟ์ไม่นานหรอกนะคะ <laughs> ไปแล้ว8 นาทีอีก10 นาทีก็ลงไลฟ์แล้ว <laughs> อีกไม่กี่นาทีก็ลงไลฟ์แล้วนะคะ <laughs> รีบๆนะคะไม่รู้จะทำอะไรก็เลยคุยเรื่องราวของตัวเองนี่แหละให้กับเพื่อนๆได้ในห้องไลฟ์ฟังนะคะ ก็เล่าประสบการณ์นะคะว่าเรายากจนมานะความยากจน ความยากจนมันทำให้เราอะไรนะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ได้มาได้เนาะหลายๆอย่างหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เลยเล่าอยู่คนเดียว <laughs> เล่าอยู่คนเดียวพี่รัฐบอกขำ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 ใช่ไหมนะคะเร่งงานเร่งงานตัวนี้แหละนะ <laughs> นี่นะคะขอบคุณพี่รัฐนึกว่าคุณหมอที่ไหน <laughs> มันเป็นชุดที่จะเข้าทำงานสาววีโอต้องแบบปิดหมดเลยอันนี้คือชุดเรื่องจริงนะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงเลยก็คือแบบว่า เราทำงานอ่ะมันจะต้องปิดหมดเลยแล้วไม่ใช่อะไรนะเราจะต้องมีการทำความสะอาดทุกอย่างเลยนะทุกคนนะคะ ชุดแล้วก็ต้องมีแอลกอฮอล์ที่แบบเช็ดมือนะคะเช็ดอุปกรณ์ต่างๆเช็ดมือต่างๆอันนี้คือเรื่องจริงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ เป็นเชื้อโรคเชื้อรา <laughs> เชื้อราใช่ไหมมันจะเป็นเชื้อรานะคะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะพวกเราเดี๋ยวเราก็จะเล่ากันไปนี่แหละนะคะเผื่อท่านไหนมาเราก็จะมาฟังย้อนหลังเนาะนะคะทุกคนอันนี้คือสาววีโอก็เล่าจากประสบการณ์ที่ตัวเองเนี้ยทำเป็น <laughs> เป็นอะไรนะเป็นอะไรคนที่แบบไม่ได้ร่ำรวยนะเป็นคนที่จนมาจนขนาดไข่ใบหนึ่งกิน2คนทุกคนนะคะกับพี่นะพี่ชายมีพี่ชายเนาะสาววีโอก็จะมีพี่น้องเนาะก็มีพี่สาว มีพี่สาวคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีพี่ชายนะคะแล้วก็ มีของสาววีโอเนี่ยก็คือเป็นน้องคนสุดท้องนะคะแก่นแซ่บ <laughs> น้องคนสุดท้องไม่ต้องห่วงนะคะแก่นแซ่บซ่านะคะ <laughs> เป็นคนที่แบบไม่ค่อยอะไรกับใครหรอกนะทุกคนนะเห็นไหมเวลาทำงานก็จะเป็นแบบเวลาที่แบบ อะไรอะ บรรยากาศก็จะอึมอึมคึมคึมเนาะเราก็แบบว่าเดี๋ยวจะปิดขวดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเข้ามาแพ็คนะคะ จะให้น้องเข้ามาแพ็คแต่สาววีโอก็ผลิตให้น้องเขานะคะก็ปิดฝาขวดนะคะอันนี้ก็คือปิดฝาขวดคือบรรจุแล้วแหละนะคะเอาเครื่องบรรจุแล้วแล้วก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราก็จะนึกว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะออกไปข้างนอกเพื่อนๆก็จะได้ชมบรรยากาศดีๆ <laughs> บรรยากาศทำงานมันไม่ค่อยดีใช่ไหม <laughs> ถ้าไปเจอข้างนอกหน่อยบรรยากาศก็จะดีหน่อยนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะ โอเคนะคะ ขวดหนึ่ง ขวดหนึ่งนะคะสักครู่นะคะ สักครู่สักครู่เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันนะคะไปดูข้างนอกกันนะคะ ไปดูข้างนอกกัน นะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูข้างนอกแล้ว <laughs> เราจะเปลี่ยนชุดแปลงร่างเปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวนะ จะไปดีไหมอ่ะเพราะว่าเราไลฟ์ก็มาได้เท่าไหร่นะ10 กว่านาทีแล้วนะพี่วันสวัสดีพี่วันค่ะสวัสดีพี่วันค่ะ ทำงานแต่เช้าวันเร่งนะคะเร่งงานร้านยา ได้งานร้านยาอ่ะ ขออนุญาตล้างมือก่อน ได้งานร้านยานะคะร้านยาก็จะเอา เป็นเซรั่มผมนะคะเซรั่มผมอันนี้ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เดี๋ยวให้ทีมงาน ติดสติกเกอร์เข้ามาติดนะคะ เซรั่มผมแล้วก็ ตัวที่ขายดีตอนนี้ก็จะเป็นเซรั่มผมแล้วก็อะไรนะบอดี้โลชั่นนะคะร้านยาเขาเอานะคะ ขอบคุณขอบคุณสวัสดีน้องวีโอ นะคะไปข้างนอกกันเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันนะคะ ก็จะอันนี้ก็คือห้องผลิตห้องทำงานเดี๋ยวนะ ก็จะแบบว่า <laughs> นี่นะคะ จะเปลี่ยนชุดไงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน ขออนุญาตเอาถอดชุดออกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ สักครู่นะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปข้างนอกนะคะ ที่ทำงานสาววีโอก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะคะ แบ่งโซนเอานะคะ เปลี่ยนชุดก่อนข้างนอกเป็นไงบ้างไม่รู้วันนี้มาเข้างานแต่เช้าเลย จ้า นะคะ ถอดหมวกก่อนแป๊บนึง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไปนะคะ ไปดูข้างนอกกัน เขาตื่นกันหรือยังเอ่ย ก็ตื่นกันหรือยัง โอ้ไอ้นี่ของเรามัน คล้ายๆกับว่าสาววีโอไม่ได้เอาขามาทุกคนลืมขา จะทำยังไงดีล่ะ เอานะคะ ไม่ได้เอาขายาวมาขาสั้นมานี่เห็นไหมฟาร์มผักก็อยู่ตรงนี้ อีก5 นาทีก็ลงไลฟ์ก็คุยกัน <laughs> คุยกันแบบนี้เนาะ <laughs> ขอบคุณพี่วันขอบคุณน้องต้นหลิวขอบคุณทุกคนนะคะคุยกันแบบนี้แหละนะคะนู่นบรรยากาศดีนะคะเช้าเช้า 7:40นะคะบรรยากาศดีตะวันขึ้นตรงนี้พอดีเลยทุกคนนะคะ <laughs> พี่วันบอกค้ำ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 นะคะ <laughs> ขาไม่ได้เอามา ขาสูงอ่ะเอาแต่ขาต่ำๆมาทำงานด้วยนะคะ นะคะก็เลยเป็นแบบนี้ ถือเอา ลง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 แล้วแท้ <laughs> ไลฟ์มาได้15 นาทีแล้วนะคะ ไลฟ์มาได้15 นาทีไลฟ์ไปทำงานไป มาดูมะเขือเทศดู นี่นะคะ มะเขือเทศ พาทุกคนมาดูมะเขือเทศเข้ายังไงเนาะเดี๋ยวนะ ทางเข้าเขาแป๊บหนึ่งทุกคน ก็กางมุ้งไง นี่นะคะ มะเขือเทศนะคะ อันนี้เขากำลังหัดปลูกนะคะ นี่แดงๆอ้นต้นอ้นต้นนี่อ้นต้นอ้นต้นนะคะ <laughs> สวัสดีวัฒนาฟรีสไตล์สวัสดีน้องสาววีโอพี่วัฒนาฟรีสไตล์สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ มาชมบรรยากาศบ้านน้องสาววีโอนะคะมะเขือเทศนะคะ ชมมะเขือเทศ ขายาวๆไม่ได้เอามาเอาขาสั้นๆมา ขาสั้นๆนี่เห็นไหม ก็ดวงตาจะเยอะถ้ามาชมสวน <laughs> ถ้าเห็นหน้าสาววีโอแล้วดวงตาไม่เยอะ <laughs> ถ้ามาชมสวนนะคะ ขอบคุณดวงตานะคะ <laughs> คำใช่ไหมพี่วัฒนาบอกว่าคุณว่านสวัสดีนะคะ ลงเร็วลงเร็วอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะอันนี้ก็คือมะเขือเทศจะให้ดูมะเขือเทศนะคะเขาปลูกมะเขือเทศเนี้ยเขาไม่ได้เขาปลูกลงใส่น้ำนะคะเขาไม่ได้ลงดินนะคะถ้าลงดินมันก็จะมีมันก็จะแบบอันนี้เนาะ แต่ถ้าลงดินมันไม่งามแบบนี้นะทุกคนอันนี้คือใส่ น้ำนะคะ นี่นะคะ มะเขือเทศปลอดสารลูกแดงๆสีแดงๆเนี่ยนะคะก็กำลังขยายปลูกแล้วนะคะ แต่ หาไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ นะคะนี่นะคะ ขยันกันทั้งบ้านไม่ <laughs> ได้หยุดไม่ได้หย่อน <laughs> ขยันทั้งบ้านกำลังสุก <laughs> ใช่ใช่ใช่มะเขือเทศกำลังสุกนู่นนะเห็นไหม นี่นะคะนี่ลูกเขานะคะลูกใหญ่ด้วยนะ ลูกใหญ่ด้วยนะอ่อนซอนอ่อนซอนนี่นะคะมะเขือเทศนะคะ กำลังสุกเลยนะคะ ถ้ามาพามาชมสวนคนจะเยอะดวงตาจะเยอะถ้าเขาทำงานเมื่อกี้นี้ทำงาน ไม่มีดวงตาเลยมี4 คน <laughs> โอเคนะคะ ก็อีก3 นาทีลงไลฟ์นะอีก3 นาทีลงไลฟ์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจ มันก็จะมีอันนี้ก็คืออนุบาลเนาะ สู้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 ด้วยกันค่ะอันนี้ก็คือผักอนุบาลนะคะ ผักปลอดสารนี่นะคะโอ้ยมันจะต้องใส่อันนี้แล้วนะเนี่ยฝน โอ้ยเนาะ <laughs> งานนอกงานในเยอะนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะได้แล้วเนี่ยอันนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็คือมันจะต้องขยายแล้วเนี่ยยาวแล้วยาวแล้วนะ <laughs> <laughs> ยาวแล้วยาวแล้วนะคะมาแบบว่าอย่างนี้เด้อทุกคนมาแบบว่า แบบหน้าสดๆมาสดๆยังเช้าอยู่เลยนะทำงานตั้งแต่เช้าเลยร้านยาเร่งนะคะมันจะมีหลายอย่างเนาะมันจะมี อะไรนะ ผักอันนี้ผัก มีต้นเล็กๆเนาะ ต้นเล็กๆมีมะเขือมีจะพาทุกคนก่อนลงไลฟ์จะพาไปดูไอ้นี่ ว้าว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 ปลูกใส่ดินไหม พี่วัฒนาปลูกใส่น้ำกล่องโฟม เนี่ยหาข้อมูลเอาในอินเทอร์เน็ต อันนี้ธุรกิจของลูกสาว เนี่ยเห็นไหมพี่เห็นไหม กล่องโฟมถ้าเป็นใส่น้ำใส่น้ำ ถ้าเป็นดินน่ะปลูกแล้วนะ <laughs> ว่าจะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะแมลงเยอะนะคะ ใส่น้ำใส่น้ำกินปลาบ้างนะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่นะคะ ลูกอ้นต้นเลยนะสูงท่วมหัวเลยนะ อันนี้ก็ทดลองปลูกนะคะ อันนี้ก็คือปกติแล้วเขาจะปลูกผักสลัดนะคะ บ้าน ใช้พื้นที่เล็กๆเนาะ พื้นที่เล็กๆพื้นที่เล็กๆนี้ก็มาจาก ขอบคุณกันเข้าจอเข้าใจนะมาจากการ เก็บเล็กเก็บน้อยนะคะเก็บเล็กเก็บน้อยผสมผสานกันแล้วก็ซื้อที่นะคะจากสาวโคราชนะคะ ชื่อว่า ชื่อคือว่าจังชั่น <laughs> อะไรนะพี่วัฒนา <laughs> อะไรนะ ชื่อคือว่าจังชั่น นะ โอ้ยนั่งแล้วมันลุกไม่ได้เลยเด้อ อ่ะ นะ ไปนะคะ ตอนนี้เขาขยายเดี๋ยวจะลงไลฟ์ที่อะไรนะ แตงกวาเขาขยายแล้วขยายปลูกจาก ผักไปเป็นแตงกวาจะพาทุกคนไปดูแตงกวา แล้วก็จะลงไลฟ์ แตงกวาน้อยๆนี่นะคะมีเล้าไก่ พาทุกคนมาดูแตงกวา ไปดูแตงกวาแล้วก็ลงไลฟ์ เข้าตรงไหนเนาะบัดที่นี่ อยู่ข้างในนู่นเด้อแตงกวา นี่คือปลูกแตงกวาแตงกวาญี่ปุ่น เดี๋ยวจะกลับกล้องก่อนไหม มองไม่เห็น นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมแตงกวานี่ นี่แตงกวา นี่แตงกวานะคะ เห็นไหมเนาะ นี่ เห็นไหม นี่นะคะเขาขยายปลูกแตงกวานี่ แตงกวาเดี๋ยวจะกลับกล้องเราจะกลับยังไง แป๊บหนึ่ง นี่อ่ะ กลับกล้องให้ดู แตงกวาอันนี้สวยเนาะ นะคะเห็นไหมบรรยากาศตอนเช้าๆอ่ะชอบไง มันจะเจอหยดน้ำเจออะไรอย่างเงี้ยนี่แตงกวา ขอบคุณนะ <laughs> คุณกินปลานะคะคุณกินปลาบ้านนะคะขอบคุณนะคะพี่วัฒนานะคะ เนี่ยแตงกวาเราก็ปลูกแตงกวานี่เป็นแตงกวา ญี่ปุ่นนะคะ เมื่อวานนี้เขาก็มาเอาผักกันเยอะเลยนะอันนี้นะคะตอนแรกปลูกกันเล่นๆหรอกทุกคน ปลูกไปปลูกมาก็ มันโตขึ้นเรื่อยๆอะไรนะหัวเราะอะไรคะ <laughs> อะไรเล่าพี่นะคะ อ่ะเอ้าทุกคนนะ ก็ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์กันนะคะขยายไปตรงนู้นแล้วนะคะขยายไปเรื่อยๆเทคนิคของการทำธุรกิจของน้องเขาก็คือค่อยๆทำ ค่อยๆทำนะคะ เราไม่ทำแบบก้าวกระโดดเนาะเพราะว่า ค่อยๆทำ เหมือนสาววีโอเหมือนกันแหละสาววีโอก็ค่อยๆทำนะคะ ทำค่อยๆทำแต่ว่าไม่ทิ้ง ทำไปเรื่อยๆนะคะถ้าเรามุ่งมั่นแล้วอ่ะเราก็ไม่ทิ้งแล้วสักวันเราจะเจอความสำเร็จนะคะ สักวันจะเจอความสำเร็จสาววีโอก็มาจากอะไรนะ <laughs> ดูผมก่อนเซอร์เซอร์ <laughs> มาจากแบบ ครอบครัวยากจนนะคะเงินก็ไม่ได้มีหรอกทุกคนแต่ก็ขยับขยายทำมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้นะคะที่ชลบุรี แพงนะคะทุกคนนะคะแล้วก็หมดตังค์ไปเยอะนะคะในการทำธุรกิจนะคะแต่ว่า เราหมดตังค์แต่ว่าเราเอาเงินที่เราได้มานะคะสมมติว่าเราขายของมาแล้วเอาไปลงทุนเพิ่มอย่างเงี้ยนะคะมันคือการขยายก็ขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนทุกวันนี้ก็ มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะแล้วเราก็ได้รับความรู้อะไรต่างๆนะคะไปถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะนี่ก็ หัวฟู <laughs> หัวฟูมาตื่นแต่เช้ามาทำงาน <laughs> เร่ง <laughs> โอเค <laughs> bye bye ขอบคุณพี่วัฒนาขอบคุณทุกคนน้องต้นหลิวพี่วานขอบคุณนะคะเจอกันใหม่ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่เอาเร่งงานแต่ก็อยากจะไลฟ์ บรรยากาศดีมากยังไม่อยากลงไลฟ์นะแต่ว่าขออนุญาตลงก่อนบ๊ายบาย ขอบคุณพี่รัฐด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ love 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 จู พี่วัฒนาขอบคุณนะคะ อะไรนะคะโอเคโอเคคุณกินปลาขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ปิดยังไง